สู้ด้วยใจไปด้วยกัน สถานีวิทยุศึกษา FM เก้าสิบสอง MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พิการต้นแบบ ที่พร้อมจะตีแผ่ความสำเร็จของชีวิต กับดิษฎาพันธ์ บุตรกุล และดร.เอกชัยเจริญชัยมงคล
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันทางสถานีวิทยุศึกษา FM เก้าสิบสอง MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปฟังเรื่องราวในแวดวงของคนพิการกับดร.เอกชัยเจริญชัยมงคลและผมดิษราพันธ์บุตรกุลซึ่งเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังในหลายๆปีที่ผ่านมานะครับสถานศึกษาและโรงเรียนหลายๆแห่งประสบปัญหาเกี่ยวกับการรับผู้เรียนและการจัดการศึกษาให้กับผู้เรียนที่มีความพิการประเภทหนึ่งนะครับซึ่งกลุ่มผู้เรียนประเภทนี้นะครับมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องและครูผู้สอนเองรวมถึงผู้บริหารสถานศึกษาซึ่งเรียกได้ว่าอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับผู้เรียนที่มีความพิการกลุ่มนี้มากเท่าที่ควรนะครับกลุ่มผู้เรียนที่มีความพิการกลุ่มนี้จะมีความพิการหรือความบกพร่องมากกว่าหนึ่งอย่างหรือที่นักวิชาการเรียกกันว่ากลุ่มผู้เรียนที่มีความพิการซ้อนนะครับก็คือมีความบกพร่องด้านใดด้านหนึ่งร่วมกับการบกพร่องด้านอื่นๆนะครับอย่างเช่นการบกพร่องทางการเห็นร่วมกับการได้ยินสติปัญญาร่างกายการเรียนรู้สมาธิสั้นหรืออื่นๆนะครับการทำความเข้าใจหรือการทำความคุ้นเคยกับกลุ่มผู้เรียนกลุ่มนี้ค่อนข้างเป็นเรื่องแปลกใหม่นะครับและการจัดหลักสูตรให้กับผู้เรียนกลุ่มนี้ยังเป็นประเด็นท้าทายของการจัดการศึกษาพิเศษในประเทศไทยของเรานะครับและวันนี้ทางรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันได้รับเกียรติจากวิทยากรท่านหนึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญและเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการจัดการเรียนการสอนการจัดทำหลักสูตรและการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการศึกษาของบุคคลที่มีความพิการซ้อนท่านเป็นนักวิชาการที่มีประสบการณ์การเข้าถึงผู้เรียนที่มีความพิการทุกประเภทและเป็นนักขับเคลื่อนนโยบายและการพัฒนาหลักสูตรสำหรับผู้เรียนที่มีความพิการซ้อนตลอดชีวิตของการรับราชการของท่านนะครับและขณะนี้ท่านก็ได้อยู่ในสายกับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอเรียนเชิญ ดร.สามารถ รัตนสาครเข้าสู่รายการ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
ครับครูครับในระหว่างการดำเนินรายการนี้ขออนุญาตเรียกครูนะครับเบื้องต้นให้ครูได้แนะนำตัวเองให้คุณฟังทางบ้านได้รู้จักกันก่อนนะครับว่าครูเป็นใครมาจากไหนครับ
ได้ ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อสามารถรัตนสาครนะครับ อดีตเคยเป็นคุณครูสอนที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ จริงๆแล้วเริ่มต้นสอนโดยวิชาพละศึกษา เสร็จแล้วก็มาเป็นโค้ชกีฬาคนพิการนะครับ แล้วก็ได้เห็นเด็กกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีความต้องการจำเป็น แล้วก็กำลังจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังก็คือกลุ่มเด็กตาบอดที่มีความพิการซ้อน คิดว่าเออเราน่าจะมาจับงานตรงนี้นะครับ ก็เลยมาจับงานเรื่องของเด็กพิการซ้อนนะครับ แล้วก็หลังจากที่อยู่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพก็เกือบเกือบยี่สิบปีนะครับ ผมเป็นครูราชการนะครับ โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพเนี่ยเป็นโรงเรียนเอกชน เขาเรียกให้กลับนะครับ ทุกคนที่เป็นครูราชการก็ต้องออกไปข้างนอกกันนะ ผมก็ไปอยู่ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ แล้วก็ไปดูแลเรื่องของเด็กพิการซ้อน แล้วก็เด็กออทิสติกที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตหนึ่งที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ก็เคยได้ทุนไปเรียนต่อเรื่องของเด็กพิการซ้อนที่ Perkins School for the Blind ที่อเมริกา แล้วก็กลับมาก็มาอยู่ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ แล้วก็มีโอกาสได้เข้ามาทำงานที่สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษนะ ดูแลในเรื่องของหลักสูตร แล้วก็การสอนนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษนะครับ อยู่ในสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษกระทรวงศึกษาธิการครับ
ครับ
หลายๆคนจะรู้จักครูสามารถครั้งแรกในฐานะที่เป็นครู แทบไม่มีใครรู้จักประวัติส่วนตัว พอจะแนะนำให้เรารู้จักประวัติส่วนตัวของคุณครูสักนิดนึงได้ไหมครับ
ครับ ประวัติส่วนตัวก็คือผมแต่งงานแล้วกับพันตำรวจโทหญิงสิริพรนะรัตนสาครเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ แต่งงานมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว แล้วผมก็ได้มีโอกาสได้ไปเรียนเพิ่มเติม ส่วนใหญ่แล้วผมจะเรียนไปในสิ่งที่เราคิดว่าเรายังขาดอยู่นะผมจะไม่เรียนตามกระแส ผมก็ไปเรียนปริญญาโทที่มสวประสานมิตรเพิ่มเติมนะครับ ตอนนั้นเป็นโค้ชด้วยก็เราก็อยากจะมีความรู้เพิ่มเติม แล้วก็ยังไม่มีความรู้เรื่องคนพิการอีก ก็เลยได้มีโอกาสได้ไปเรียนเพิ่มเติม ทางวิทยาลัยราชสุดา มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยได้เปิดปริญญาโทด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการในเรื่องการให้คำปรึกษา ก็เลยได้รับปริญญาโทด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ แล้วก็มาทำงานที่กระทรวงศึกษาธิการในสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ พอดีเขาให้มาดูแลเรื่องหลักสูตรก็เห็นเป็นคนเดียวที่มาจากโรงเรียนการศึกษาพิเศษ
ครับ
แล้วก็มาอยู่ในส่วนกลาง ผมก็เลยสมัครไปเรียนปริญญาเอกที่จุฬาในเรื่องของหลักสูตรและการสอนนะครับ ก็จบปริญญาเอกด้านหลักสูตรและการสอนที่จุฬาครับ
ครับครูครับครูเข้ามาสู่การเป็นครูสอนโรงเรียนสอนคนตาบอดได้อย่างไรอะครับ
โอ้ อันนี้เรื่องค่อนข้างจะยาว ผมเรียนจบพละศึกษามาส่วนใหญ่ในรุ่นผมก็จะเก่งกีฬากันเยอะ ผมก็เก่งระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่เก่งมากเท่ากับเพื่อนๆ เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมชาติทั้งนั้นเลยที่เขาไปเรียนในรุ่นเดียวกัน ผมก็เลยมามองว่าชีวิตครูที่จบพละศึกษาก็อยากจะเป็นโค้ชกีฬา จะไปโรงเรียนทั่วไปเราก็มองแล้วมันไม่ท้าทายนะครับ
ครับ
เราก็เลยลองมามองที่ว่าโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพสมัยก่อนแถวบ้านผมมี คุณอาคนหนึ่งซึ่งเป็นคนตาบอดนะครับเขาจะแวะเวียนมาที่หน้าบ้านบ่อยๆก็คุยกันเห็นโรงเรียนสอนคนตาบอดผมก็เลยไปสมัครก็ปรากฏว่าสมัครที่แรกเขาไม่รับเขาบอกว่าตำแหน่งเต็มนะครับผมก็เลยไปสอบข้าราชการผมสอบครั้งแรกผมก็สอบได้เลยผมสอบได้อันดับสามของประเทศเขามีเปิดของมูลนิธิช่วยคนตาบอดเป็นของเอกชนแต่ว่าเขารับราชการเข้าไปอยู่นะหลายๆคนก็จะขอไปอยู่โรงเรียนที่เป็นราชการโดยตรงก็จะมีความก้าวหน้าแต่ผมสนใจที่ไปอยู่โรงเรียนสอนคนตาบอดผมก็เลือกไปที่โรงเรียนสอนคนตาบอดนะครับก็เลือกได้เพราะว่าเราเนี่ยติดอันดับต้นๆของประเทศก็เลือกไปอยู่ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพครับสอนแล้วก็รู้สึกว่าสนุกแล้วเราได้มีโอกาสได้ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่แล้วก็มีอะไรที่ท้าทายหลายๆเรื่องนะครับตอนแรกไปสมัครเขาไม่รับนะครับเสร็จแล้วก็ต้อง
อืม
อืมครับ
ไปสอบแล้วก็มาตามราชการนะครับ
ครับ
อืมวันแรกๆที่ก้าวไปเป็นครูสอนที่โรงเรียนสอนคนตาบอดรู้สึกยังไงครับ
อย่างที่เล่าให้ฟังนะผมมีคุณอานะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นญาติกันนะนะแต่ว่าเป็นคนข้างบ้านเขาจะมาพูดคุยกันประจำมาหน้าบ้านแล้วมาพูดคุยกันแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็คุ้นชินนะนะว่าวิธีการที่จะพูดคุยแล้วก็เราเห็นในความสามารถเขาเนี่ยนั้นเราก็จะมีความเชื่อในตรงนี้แล้วก็เห็นข้อดีอย่างหนึ่งที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพจะมีสระว่ายน้ำนะครับเราคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่เราจะเริ่มต้นนะครับสมัยก่อนกว่าจะพาเด็กลงน้ำได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าซิสเตอร์ค่อนข้างจะเคร่งครัดนะครับก็จะไม่ค่อยอนุญาตเท่าไหร่เราก็ต้องพยายามแสดงให้ท่านเห็นว่าเราเนี่ยมีความตั้งใจจริงนะครับก็พาเด็กลงน้ำพาเด็กว่ายน้ำตอนแรกก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะครับก็พยายามค่อยๆฝึกแล้วก็เรียนรู้ไปกับเด็กนั่นแหละว่าวิธีการที่จะสอนเด็กตาบอดยังไงสมัยก่อนไม่มี YouTube นะครับเราก็ต้องค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆแล้วก็พยายามที่จะทำความเข้าใจแล้วก็ดูสิ่งที่เราสอนแล้วก็ดูสิ่งที่เด็กต้องการนะครับว่าเขาต้องการให้เราช่วยอย่างไรนะครับแล้วก็มีวิธีการอย่างไรก็ลองผิดลองถูกนะครับเด็กก็มีหลายคนก็หัวโหนกไปบ้างนะครับว่ายน้ำชนสระมันก็ความผิดของเราเนาะแต่ว่าเราก็พยายามจะเอาจุดนั้นแหละนะครับแล้วก็มาหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็มาศึกษาครับ
ครับครูครับแล้วเทคนิคของครูล่ะครับที่จะทำให้น้องๆนักเรียนที่มองไม่เห็นสามารถมองเห็นภาพตามที่ครูสอนนะครับครูใช้เทคนิคอะไรตรงนี้ครับ
ก็จริงๆแล้วในเบื้องต้นเทคนิคส่วนตัวนะผมไม่เคยมองว่าเด็กตาบอดเขาเป็นคนตาบอดนะผมคิดว่าเขาก็เหมือนเราเนี่ยแต่ว่าวิธีการต่างหากว่าจะทำไงให้เขาเนี่ยเข้าถึงในสิ่งที่เราจะสอนก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะฮะเราก็เรียนรู้พร้อมกับเด็กนั่นแหละนะครับเช่นการจัดท่าทางเธอลองคำที่ตัวครูก่อนนะสมัยก่อนเราก็ให้เด็กเนี่ยคำเวลาเราดึงแขนเวลาว่ายการยกแขนเอาแขนลงน้ำการก้มหน้าหายใจกั้นหายใจให้เขาจับหน้าจับปากเราเนี่ยแหละนะครับเขาก็จะเห็นเป็นภาพมากกว่าก็เรียกเป็นรูปธรรมมากกว่านะครับสมมุติเราจะสอนเขาดำน้ำเนี่ยบางทีมันยากการให้เด็กเล็กๆตาบอดที่ไม่เคยลงน้ำเนี่ยนั้นเราให้เขาจับหน้าจับปากเราเลยนะครับสูดหายใจเข้าแล้วเราก็ก้มหัวลงไปใต้น้ำแล้วเราก็เป่าปากเราเนี่ยลมที่ออกจากปากเราเนี่ยไปโดนมือเขาเขาจะเข้าใจนะครับแล้วก็จะได้เห็นภาพก็เรียนรู้จากจุดนั้นไปเรื่อยๆครับ
ครับ ครับ อืม ครับ ใช้ระยะเวลานานไหมครับครูครับ
จริงๆแล้วเราก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะแต่ละจุดแต่ละช่วงมันก็มีช่วงของมันเองเราจะเรียนรู้ไปแต่ละทักษะเรื่อยๆนะครับจากว่ายน้ำมาสู่การพาเด็กเต้นแอโรบิกทำกีฬาอื่นๆบางทีเด็กเขาก็บอกเราหลายกีฬาเราก็เรียนรู้จากเขานะครับต่างคนต่างเรียนรู้กันไปเขาก็เป็นครูเราในบางช่วงนะครับนะหลายๆช่วงเราก็เป็นครูให้เขาหลายๆช่วงเขาก็เป็นครูให้เราอะครับ
อืม ครับ ครับ
ครูครับอยากให้ครูบอกเล่าถึงลูกศิษย์ที่ครูประทับใจหรือภาคภูมิใจสักคนหนึ่งในช่วงเวลาที่สอนโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพครับ
โอ้ผมประทับใจเด็กหลายคนเนาะอย่างโบนี่เป็นเด็กที่เรียบร้อยนะเรียนเก่งแล้วก็เห็นแววแล้วล่ะเป็นคนที่มีแววตั้งแต่เล็กแล้วล่ะว่ามีความตั้งใจเรียนแล้วก็เรียนเก่งนะครับนักกีฬาก็มีอย่างพนมเนี่ยสอนเขาว่ายน้ำแล้วเขาก็ไปแข่งในระดับนานาชาติได้นะเราก็ภูมิใจนะครับมีกลุ่มหนึ่งเด็กที่หลายๆคนคิดว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับพอเราเข้าไปจับเขาเนี่ยยกตัวอย่างเช่นมีเด็กอยู่คนนึงเขาเรียนไม่ค่อยเก่งแต่เขามีจุดแข็งนะเราพยายามมองที่จุดแข็งเช่นเขาสนใจเรื่องกีฬาเขาสนใจเรื่องฟุตบอลเนี่ยนะเขาสามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์นะเราก็เอาสิ่งนั้นแหละมาแล้วก็ช่วยเขาต่อยอดอาชีพนะครับเขาก็สนใจดีนะครับเราเป็นครูนะครับถ้าเราเห็นเด็กที่เราสอนเนี่ยเขาทำอะไรได้ขึ้นมาเนี่ยแค่นั้นเราก็ประทับใจแล้วล่ะนะครับกับเด็กแต่ละคน
ครับ ครูครับ ครูเป็นโค้ชที่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันต่างๆนะครับ ผลตอบรับของการเป็นโค้ชเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับว่าเราเป็นโค้ชที่เราเริ่มจากเด็กที่ไม่เป็นเลย
ครับ
พอเราเห็นเด็กว่ายน้ำเป็นขึ้นมานั่นก็เป็น feedback มันเกิดจากภายในของตัวเราเองเรารู้สึกชื่นชมบางครั้งมันต้องเริ่มชื่นชมตัวเองก่อนเนาะที่เราสามารถทำให้เด็กจากไม่เป็นเลยมาเป็นผมเคยเป็นคนที่เริ่มเรื่องของการวิ่งมาราธอนพาเด็กไปข้างนอกไปวิ่งแข่งสิบกิโลเวลาเขาจัดวิ่งเนี่ยบางทีโรงเรียนเราก็ไม่มีงบแล้วก็ผู้ใหญ่ก็กลัวเด็กจะเกิดอันตรายถ้าพาเด็กไปวิ่งบางทีเราก็ต้องแอบพาเขาออกไปบ้างนะเอารถตัวเองพาไปเราก็ไม่มีตังค่าสมัครนะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะโทรไปที่คนจัดงานวิ่งต่างๆว่าเนี่ยผมมาจากโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพนะผมไม่มีงบประมาณแล้วแต่ว่าเด็กก็อยากจะวิ่งนะครับเขาก็ให้บัตรวิ่งฟรีให้เสื้อด้วยพอวิ่งเสร็จเด็กก็ได้เหรียญด้วยนะครับแล้วระหว่างที่วิ่งเนี่ยเขาก็ชื่นชมเขาไม่ชื่นชมเด็กอย่างเดียวเขาชื่นชมครูด้วยเราไม่ใช่เป็นภาระกับคนที่เขาไปจัดวิ่งแต่กลับเป็นแรงบันดาลใจให้ชุมชนคนที่เข้ามาร่วมวิ่งเนี่ยเขาเห็นว่าคนตาบอดเขายังมาออกกำลังกายเลยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราภาคภูมิใจในตัวเองว่าเออเราก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวเด็กแล้วก็ในสังคมได้นะครับเวลาเขาเห็นลูกศิษย์เราก็สนุกสนานไปต่อไปเราก็พาเด็กไป
ครับ ครับ ครูครับ ระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีที่ครูปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดนะครับ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน ความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับน้องๆตาบอดเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วผมรู้สึกดีตลอดที่อยู่โรงเรียนถ้าเราไปดูประวัติผมเนี่ยน้อยมากนะที่ลางานแทบจะไม่มีเลยดีกว่านะผมรู้สึกว่าทุกเช้าอยากจะรีบมา นะครับแล้วรู้สึกว่ามันมีความสุขที่มาเล่นบางทีตอนบ่ายๆเราก็ได้วิ่งเล่นเตะบอลกับเด็กในสนามบางครั้งเราก็ยิ่งกว่ามาราโดน่าอีกเพราะเขามองไม่เห็นเราเลี้ยงหลบนะครับนั้นมันก็ทำให้เราเนี่ยได้เล่นแล้วมีความรู้สึกว่าเราก็ทำให้สิ่งที่เรามีโอกาสที่อยากจะฝันอยากจะเป็นโค้ชเนี่ยเราก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับเด็กของเราก็ประสบความสำเร็จหรือบางคนเนี่ยอาจจะเล่นกีฬาไม่เป็นเลยนะไม่เก่งเลยเด็กบางคนเนี่ยให้ลงว่ายน้ำเขาเคยมีประสบการณ์ในการจมน้ำต้องอยู่กับผมนี่สองปีนะกว่าจะได้ลงมาในน้ำได้ตรงนี้แค่เขาลงมาในน้ำได้ผมก็ภูมิใจแล้วมีนายบุญช่วยเขาจะนั่งอยู่ขอบสระเนี่ยประมาณสองปีนะครับตอนแรกนั่งเก้าอี้ก่อนแล้วค่อยๆไต่มาไต่มาแล้วก็มานั่งที่ขอบสระแล้วขาเล่นในน้ำเนี่ยกว่าจะลงมาในสระได้แล้วว่ายน้ำได้พอเราเห็นเขาว่ายน้ำได้อะไรได้ก็ภาคภูมิใจนะครับว่าทุกวันมันมีความสุขแล้วเราโชคดีนะคุณครูที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพทุกคนมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมให้เด็กเหมือนกับแย่งกันที่จะพัฒนาเด็กอยากจะสอนเด็กครูหลายๆคนก็ไปนู่นน่ะถึงโรงเรียนตั้งแต่หกโมงนะคุณครูสมัยก่อนก็มียกตัวอย่างเช่นคุณครูกุณทีคุณครูพันนาคุณครูอัญชลิกาหลายคนไปแต่เช้าเลยแล้วก็เหมือนกับไปแย่งเด็กสอนกันเด็กก็จะเหนื่อยหน่อยคือครูก็เป็นตัวอย่างเราอยู่เฉยๆไม่ได้นะเราเป็นครูที่นิ่งๆไม่ได้นะเราต้องพัฒนาตนเองไปเรื่อยๆนะคุณครูเหล่านี้เป็นคุณครูที่เป็นต้นแบบที่ดีนะครับแล้วผมก็โชคดีที่ได้ทำงานกับพวกท่านอาจารย์วิรัตซึ่งเสียชีวิตไปแล้วและหลายๆคนนะครับก็เป็นครูที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับก็ทำให้เราเนี่ยทำงานอย่างมีความสุขสมัยก่อนเราก็ไปก็เหมือนกับเป็นเด็กที่สุดนะเขาก็ดีต่อเราทุกคนนะครับทำให้ทำงานอย่างมีความสุขครับ
อืม ครับครูครับกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนสอนคนตาบอดนะครับมีการตีมีการดุนักเรียนบ้างไหมครับ
ในส่วนตัวผมไม่มีนะแต่ผมจะหาวิธีการอื่นๆแต่ว่าก็มีบ้าง
อืม ครับ
นะครับครูที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพไม่ได้ตีลักษณะเครียดแค้นเนาะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลงโทษเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็เพื่อให้เด็กได้มีความรู้สึกว่าฉันก็มีความผิดเหมือนกันนะฉันทำผิดก็ต้องโดนลงโทษแต่ส่วนใหญ่ทุกคนจะไม่มีใครที่จะลงโทษเด็กด้วยการตีที่รุนแรงนะครับแต่สมัยก่อนก็ต้องมีบ้างแต่ว่าไม่ใช่เป็นประเด็นที่สำคัญเด็กส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจเพราะว่าคุณครูเนี่ยมีความตั้งใจนะครับตีด้วยความรักตีด้วยการอยากให้เป็นคนดีครูที่ตีเด็กเนี่ยเด็กหลายๆคนพอจบไปแล้วก็ถามหานะครับ
อืม ครับ ครับครูครับชีวิตของการเป็นครูในโรงเรียนสอนคนตาบอดนะครับนอกจากวิชาพละศึกษาแล้วครูได้มีโอกาสที่จะสอนวิชาอื่นเสริมบ้างไหมครับ
สมัยก่อนครูเรามีค่อนข้างน้อยแต่ว่าเด็กเยอะผมเคยสอนทีเดียวเจ็ดวิชาเนาะตั้งแต่ลูกเสือภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็สมัยก่อนมันมีสรนสปชพละศึกษาสุขศึกษา
ครับ อืม อ่า คร ครับ
สอนเยอะครับสมัยก่อนเพราะว่าครูเราค่อนข้างจะน้อยพอเขาเห็นเราได้มีโอกาสไปเรียนต่างประเทศกลับมาก็ให้เราสอนภาษาอังกฤษด้วยครับก็สอนอยู่หลายวิชาพอสมควรนะครับ
อืม ครับ ครูครับหลังจากที่ครูไปศึกษาที่ต่างประเทศแล้วนะครับ นอกจากวิชาภาษาอังกฤษที่เอามาใช้กับนักเรียนแล้ว ครูนำเทคนิคหรือว่าวิธีการอย่างอื่นมาถ่ายทอดให้เด็กๆที่ประเทศไทยบ้างไหมครับ
ก็ผมสอนพละศึกษาอยู่ทางฝรั่งเขามาดูงานนะครับเขาเห็นผมสอนเขาก็เลยเรียกตัวไปเลยบอกว่าให้ทุนไปเรียนที่อเมริกาเรื่องการสอนพละศึกษาก็ช่วยได้มากนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนสมัยก่อนผมคิดโครงการที่เขาเรียกว่า
อืม
Community Fitness นะครับพอดีก็เวลาเราไปที่นู่นน่ะเขาก็จะมีพาเด็กออกไปชุมชนไปทำกิจกรรมไปตลาดไปร้านค้าไปดูหนังไปพายเรือออกไปทำแคมปิ้งนะครับนั้นเราก็อยากจะมาทำมั่งผมก็เลยมาตั้งโครงการชื่อว่า
ครับ
Community Fitness นะครับคือเราเชื่อว่าไม่ว่าจะเด็กที่มีสายตาปกติหรือเด็กที่ตาบอดเนี่ยชีวิตเขาต้องมีการออกกำลังกายไปตลอดชีวิตเรียก lifelong exercise แต่ว่าโอกาสของคนตาบอดเนี่ยจะน้อยนะครับเขาอาจจะยังไม่เคยได้ออกไปในชุมชนและในชุมชนก็ยังไม่ค่อยได้รู้จักเขานั้นโครงการนี้เป็นการที่พาเด็กออกไปข้างนอกไปสู่ชุมชนสมัยก่อนเราก็จะพาไปที่สวนลุมออกไปวิ่งกับประชาชนทั่วไปในการวิ่งมินิมาราธอนต่างๆไปสวนลุมเราก็ไปเล่นเครื่องเล่นต่างๆที่ในสวนลุมนะครับมันจะมีคณะหรือกลุ่มคนที่ออกกำลังกายได้เล่น
ครับ ครับ
weight training เนี่ยเราเข้าไปเขาก็สอนเด็กเรามีเรือถีบที่อยู่ในบึงเนี่ยเข้าไปร่วมกิจกรรมกับเขาเนี่ยมันทำให้เด็กเขารู้ว่าการออกกำลังกายไม่ใช่มีเฉพาะในโรงเรียนคนในชุมชนเนี่ยเขาออกกำลังกายกันตลอดชีวิตอายุมากๆเขาก็ออกกำลังกายนั้นเราได้พาเด็กไปเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้เด็กหลายๆคนก็รักการออกกำลังกายนะครับสิ่งที่ครูพละควรจะคิดนะครับไม่ใช่ว่าสอนจะให้เด็กเนี่ยเล่นฟุตบอลเป็นเล่นวอลเลย์เป็นเตะตะกร้อเป็นหรือเล่นกีฬาว่ายน้ำเป็นไอ้นั้นเป็นเครื่องมือเฉยๆเด็กต้องรักการออกกำลังกายต้องมีกิจกรรมทางกายนะครับต้องมีการออกกำลังกายหลังจากที่เขาจบการศึกษาแล้วเนี่ย ผมมองนะว่านั่นคือหัวใจของวิชาพละศึกษาก็คือจะทำไงให้เด็กใช้ความรู้ที่ตนเองมีในเรื่องของการออกกำลังกายให้ได้ตลอดชีวิตและเพื่อจะลบไอ้เรื่องของข้อจำกัดเราก็ต้องให้ชุมชนเนี่ยเขารับรู้ว่าในสังคมนี้ก็มีคนตาบอดอยู่ด้วยนะถ้าคนตาบอดมามีส่วนร่วมเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับ
ครับ ครับครูครับนอกจากงานวิชาการหรือว่าสายวิชาการที่เรียนตามหลักสูตรแล้วนะครับครูเองได้มีโอกาสมอบทักษะชีวิตให้กับน้องๆในโรงเรียนยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วทักษะชีวิตมันเกิดขึ้นทุกอนูนะของการจัดการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรนะมันสามารถจะสอดแทรกไปยกตัวอย่างเช่นวิชาการเนี่ยเด็กที่มาทำงานร่วมกันทักษะชีวิตอันหนึ่งก็คือการทำงานร่วมกัน
ครับ
เป็นพวก soft skill เรื่องการทำงานร่วมกันการมีปฏิสัมพันธ์การฟังการปฏิบัติตามคำสั่งการปฏิบัติตามขั้นตอนการทำงานให้เสร็จนะครับแล้วก็การรับรู้ว่าตัวเองต้องทำงานอะไรขั้นตอนกระบวนการมันเป็นยังไง นะครับนั่นคือทักษะชีวิตภายในโรงเรียน
ครับ
แค่นั้นก็อาจจะยังไม่พอในส่วนหนึ่งของเรื่อง community fitness หรือสมรรถภาพในชุมชนเนี่ยก็เป็นตัวที่สร้างในเรื่องของทักษะที่เด็กจะต้องออกไปใช้ในชีวิตในเรื่องของการอยู่ร่วมกับคนอื่นแล้วทักษะทางสังคมทักษะการใช้เงินนะครับการซื้อของการไปช้อปปิ้งอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องที่จำเป็นที่เราจะต้องสอนต้องให้เด็กได้รับรู้การทำอาหารทำครัวอะไรต่างๆมันก็เป็นสิ่งที่เด็กทุกคนจะต้องรู้นะครับ
ครับ
มันก็ต้องผ่านในเนื้อหาทุกบทเรียนที่เราสอนนะครับเราจะไปแยกไม่ได้ว่าเดี๋ยววันนี้ฉันจะสอนเรื่องทักษะชีวิตทักษะชีวิตมันต้องเกิดตั้งแต่เด็กตื่นขึ้นมาจนถึงเข้านอนนะครับ
อืม ครับ เป็นการบูรณาการร่วมกับเนื้อหาวิชาการใช่ไหมครับ
ใช่
ครูครับเข้าใจว่าหลังจากที่ครูออกจากโรงเรียนสอนคนตาบอดหลังจากที่สอนมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วอะครับครูย้ายไปอยู่ศูนย์การศึกษาพิเศษและเริ่มรู้จักกับเด็กพิการซ้อนอยากให้ครูบอกเล่าเกี่ยวกับโจทย์ของเด็กพิการซ้อนให้พวกเรารู้จักสักนิดครับ
จริงๆแล้วเรื่องของเด็กพิการซ้อนน่ะผมเริ่มมาตั้งแต่สมัยอยู่ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพผมจะรับผิดชอบอยู่ห้องหนึ่งเลยนะครับก็สิ่งที่เรา ได้เรียนรู้แล้วก็คุณครูทุกคนควรจะต้องรู้ก็คือเด็กพิการซ้อนเนี่ยคำว่าซ้อนเนี่ยก็หมายถึงว่ามีความพิการหนึ่งอย่างแล้วก็มีความพิการอย่างอื่นปนมาด้วยซึ่งแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันนะครับมีความต้องการจำเป็นที่แตกต่างกันไปนั้นเด็กแต่ละคนเราเชื่อว่าแต่ละคนมีความต้องการจำเป็นที่แตกต่างกันแต่ถ้ารู้ว่าเขามีความพิการซ้อนอะไรและเรารู้ว่าเขามีความต้องการจำเป็นอะไรจะทำให้เราจัดการศึกษาที่สามารถให้บริการเขาได้อย่างถูกต้องยกตัวอย่างเช่นเรามีเด็กที่มีความบกพร่องทางการเห็นเนาะผมจะเรียกสั้นๆว่าตาบอดก็เด็กบางคนเขาก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะยกตัวอย่างสมัยก่อนเนี่ยผมสอนเนี่ยเปิดเทอมมาเนี่ยผมจะเปิดดูประวัติสุขภาพเด็กเลยเด็กบางคนเนี่ยเรารู้เลยเด็กคนนี้เป็นโรคหัวใจนั้นเวลาเราจัดการสอนที่จัดกิจกรรมเนี่ยเราจะได้มีข้อที่เราควรจะต้องระมัดระวังนะนั้นเด็กบางคนก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเคลื่อนไหวการใช้มือการเดินถ้าเราสอนแบบเด็กตาบอดไปทั้งหมดเลยโดยที่ไม่คิดไม่คำนึงถึงความต้องการจำเป็นในด้านอื่นๆเช่นความสามารถในการเดินหรือความสามารถในการใช้มือหรือแม้แต่ในเรื่องของสติปัญญาเนี่ยเราก็จะไม่สามารถจัดการศึกษาได้สอดคล้องกับเด็กได้นั้นสิ่งที่สำคัญเราต้องรู้ให้ได้ว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยถ้าเขามีความพิการซ้อนความต้องการจำเป็นที่แทรกที่มากับความพิการซ้อนแต่ละอย่างเนี่ยมันมีอะไรเราจะได้จัดการศึกษาได้ถูกต้องครับ
ครับ ครูครับ ครูพอจะยกตัวอย่างให้ได้ไหมครับว่าการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความพิการซ้อนเนี่ยครับ มีความพิเศษยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วเด็กแต่ละคนก็จะมีความพิเศษของตัวเองเนาะยกตัวอย่างเช่นผมเคยสอนเด็กออทิสติกเนี่ยหลายคนก็ไม่สามารถพูดได้นะครับนั้นความพิเศษของเขาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้มานั่นคือคือการสร้างความไว้วางใจนะครับ
ครับ ครับ
เราต้องเริ่มด้วยกระบวนการในการสร้างความไว้วางใจให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยคิดเหมือนเขามีความเป็นเพื่อนเขาสนใจในสิ่งเดียวกัน นะครับนั่นก็คือสิ่งที่เขาบอกไม่ได้ว่าเขาพูดไม่ได้เนี่ยว่าเขามีความรู้สึกยังไงชอบไม่ชอบเขาพูดไม่ได้ผมเรียนรู้ว่าถ้าเริ่มต้นจากการที่เราสร้างความไว้วางใจเขาเล่นเขาสนุกเขาสนใจอะไรเนี่ยเริ่มจากตรงนั้นนะครับพอเริ่มจากการที่ไว้วางใจแล้วเนี่ยเราสามารถจะเข้าไปสู่โลกเขาได้แล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถจะดึงเขาเข้ามาสู่โลกทั่วไปได้อย่างเช่นเด็กออทิสติกที่อย่างเล่าให้ฟังเนี่ยพอเรามีความไว้วางใจเขาเนี่ยเขากล้าที่จะมาใกล้ชิดกับเราเริ่มในเรื่องการสอนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมเริ่มก็คือเริ่มจากการสื่อสารเพราะเด็กถ้าพูดไม่ได้คุณไปเริ่มเรื่องอื่นเนี่ยมันไม่ได้เพราะการสื่อสารเป็นหัวใจของการเรียนรู้เป็นประตูที่จะเปิดไปสู่การเรียนรู้นั้นเราต้องเริ่มจากการทำยังไงที่จะสื่อสารสอนให้เขาสื่อสารในรูปแบบที่ทุกคนเข้าใจได้นั้นเราจะเห็นได้ว่าเราไม่ดูเรื่องออทิสติกในเรื่องของข้อจำกัดเขาไม่ว่าพฤติกรรมเรื่องของการสื่อสารนะครับเรื่องของทักษะทางสังคมเนี่ยเราจะต้องทำความเข้าใจในแต่ละด้านหมดเลยนะครับนั้นจะทำให้เราเนี่ยจัดการศึกษาได้สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นยกตัวอย่างอันหนึ่งนะครับมีเด็กอยู่คนหนึ่งเนี่ยไม่เคยที่จะหยิบอาหารหรือหยิบนมขึ้นดื่มด้วยตนเองได้เลยเนี่ยทุกครั้งพ่อแม่ก็จะยื่นให้แล้วก็ป้อนมั่งอะไรบ้างหรือว่าไม่เคยให้เด็กได้ได้จับนมที่เป็นแก้วแล้วก็ยกขึ้นดื่มเหมือนคนทั่วไปเด็กออทิสติกเนี่ยเรียนรู้ผ่านทางภาพได้ดีใช่ไหมนั่นคือจุดแข็งเขาเราเข้าใจในจุดแข็งของเด็กออทิสติกว่าเขาเรียนรู้ผ่านทางภาพเราภาพให้เขาดูว่าเนี่ยคือนมนะที่จะต้องดื่มแล้ววิธีการดื่มทำยังไงพอวันที่เขาเลือกที่จะดื่มนมแล้วก็ยกแก้วนมขึ้นดื่มเนี่ยผู้ปกครองเขาอยู่ตรงนั้นเขาแทบน้ำตาไหลนั่นคือสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเราสามารถทำให้เขามาถึงจุดที่เขาเริ่มจะเข้าใจได้เห็นพัฒนาการของลูกเขาเนี่ยเราก็มีความรู้สึกดีใจในจุดนั้นนะครับนั้นเด็กทุกคนนะครับผมว่าต้องเริ่มจากการสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกันก่อนครับ
ครับ
นั่นแหละครับคุณผู้ฟังคือเรื่องราวบางตอนของแขกรับเชิญของเราที่ได้ถ่ายทอดให้ได้รับฟังกันในวันนี้นะครับแต่ช่วงเวลาของการสัมภาษณ์ในรายการได้หมดเวลาลงแล้วและในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะนำเรื่องราวของดร.สามารถรัตนสาครนักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษข้าราชการบำนาญสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมาถ่ายทอดให้คุณฟังได้รับฟังกันต่อนะครับว่าบทบาทของคุณพ่อคุณแม่ที่มีบุตรหลานเป็นคนพิการซ้อนจะมีหลักในการปฏิบัติหรือส่งเสริมลูกอย่างไรให้ลูกได้มีพัฒนาการที่ดีตามช่วงวัยแล้วโปรแกรมการสอนแบบ ไอ อี พี สำหรับผู้พิการจะมีลักษณะอย่างไรและสื่อในการจัดการเรียนการสอนสำหรับโปรแกรมการสอนแบบ ไอ อี พี ที่สามารถใช้งานได้ดีที่สุดคือสื่อรูปแบบใดรอติดตามรับฟังรายการได้ในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะครับ
สำหรับช่วงถัดไปของรายการนะครับ เป็นการนำข่าวสารเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าในยุคปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลง หรือมีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับคนพิการบ้างนะครับ
ช่วง บอกข่าวเล่าเรื่อง กับข่าวสารที่น่าสนใจของคนพิการในยุคปัจจุบัน เป็นประจำทุกครั้งนะครับคุณผู้ฟังหลังจากการสัมภาษณ์แขกรับเชิญในรายการเราจะนำข่าวสารของคนพิการมาเล่าสู่กันฟังเช่นนี้นะครับและวันนี้รายการของเรานะครับได้นำข่าวการส่งต่อความรักในโรงภาพยนตร์ให้ผู้พิการทางการเห็นผ่านภาพยนตร์รักยุค วาย ทู เค มาเล่าสู่กันฟังนะครับโดยบริษัท เอฟ เอฟ Corporation จำกัดมหาชนเดินหน้ามอบความสุขให้กับผู้พิการทางการเห็นและบุคคลทั่วไปนะครับสามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่างเท่าเทียมโดยบริษัท เอฟ เอฟ ร่วมมือกับ จี ดี เอส ห้าห้าเก้า สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสนะครับและบริษัทกล่องดินสอจำกัดในการพัฒนาแอปพลิเคชันพรรณนาแอปพลิเคชันเสียงบรรยายภาพและจัดทำ Audio Description หรือสื่อเสียงบรรยายภาพเพื่อให้ผู้พิการทางการเห็นสามารถจินตนาการเหตุการณ์ในภาพยนตร์และได้รับอรรถรสในการชมภาพยนตร์ยิ่งขึ้นนะครับพร้อมจัดกิจกรรมนำผู้พิการทางการเห็นร่วมชมภาพยนตร์ที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ มาอย่างต่อเนื่องกว่า หก ปีรวมภาพยนตร์ทั้งหมดจำนวน สิบสาม เรื่องนะครับและล่าสุด เอฟ เอฟ นะครับโดยนางสาวพิมพ์สิริทองร่มโพผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท เอฟ เอฟ Corporation จำกัดมหาชนร่วมกับพันธมิตรใจดีนะครับบริษัท จี ดี เอส ห้าห้าเก้า จำกัดพร้อมด้วยหน่วยงานที่ดูแลผู้พิการนะครับซึ่งได้แก่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส มูลนิธิด้วยกันเพื่อคนพิการและสังคมและบริษัทกล่องดินสอจำกัดนะครับร่วมส่งความสุขและความรักให้ผู้พิการทางการเห็นเนื่องในเดือนแห่งความรักนะครับเพื่อสนับสนุนให้ทุกคนในสังคมสามารถเข้าถึงสื่อบันเทิงในโรงภาพยนตร์ได้อย่างเท่าเทียมกันผ่านการชมเธอกับฉันกับฉันภาพยนตร์รักสุดน่ารักที่จะพาย้อนวัยไปพบกับความรักในยุค วาย ทู เค โดยมีนักแสดงนำคือคุณใบปอทิตยาจีรพรศิลป์และคุณโทนี่อันโทนีบูสเรนะครับพร้อมโปรดิวเซอร์ยอดฝีมือนะครับคุณโต้งบรรจงปีสันธนกุลและผู้กำกับฝาแฝดคุณแวววันและคุณวันแววหงวิวัฒน์มาร่วมเซอร์ไพรส์สร้างความสุขที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ World Cinema ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยนะครับซึ่งทางนางสาวพิมพ์สิริทองร่มโพผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท เอฟ เอฟ Corporation จำกัดมหาชนนะครับได้พูดไว้ว่า เอฟ เอฟ ได้ร่วมสนับสนุนการพัฒนาแอปพลิเคชันพรรณนา รวมถึงจัดกิจกรรมให้ผู้พิการทางการเห็นได้มาร่วมชมภาพยนตร์อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเราเห็นว่าโรงภาพยนตร์นะครับเป็นสถานที่ที่มอบความสุขให้กับทุกคน ดังนั้นทุกคนควรได้รับสิทธิ์ในการเข้าถึงความสุขจากการชมภาพยนตร์อย่างเท่าเทียมกัน โดยนอกจากแอปพลิเคชันพรรณนาแล้วนะครับ เอส เอฟ ยังได้สนับสนุนการจัดทำ Audio Description หรือเสียงบรรยายภาพเพื่อลงในแอปพลิเคชันอีกด้วยนะครับ ซึ่งจากวันแรกจนถึงวันนี้นะครับกว่า หก ปี เราได้ร่วมกันจัดทำอย่างต่อเนื่องมาแล้วเป็นจำนวนถึง สิบสาม เรื่องนะครับ และสำหรับครั้งนี้กับภาพยนตร์เธอกับฉันกับฉัน ซึ่งถือเป็นภาพยนตร์รักที่จะพาทุกคนย้อนวัยไปกับความรักในยุค วาย ทู เค ซึ่งกำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับ และพิเศษในช่วงเดือนแห่งความรักนี้ เอส เอฟ และ จี ดี เอส ห้าห้าเก้า นะครับ ยังร่วมกันส่งต่อความรักให้กับผู้พิการทุกคน โดยการมอบสิทธิ์ชมภาพยนตร์เธอกับฉันกับฉันในราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทนะครับ เพียงแสดงบัตรประจำตัวผู้พิการ เพื่อรับสิทธิ์ที่จุดจำหน่ายบัตรชมภาพยนตร์ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ จนตลอดโปรแกรมการฉายนะครับสำหรับผู้สนใจนะครับ สามารถซื้อบัตรชมภาพยนตร์เธอกับฉันกับฉันล่วงหน้าได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซีนีมา ดอท คอม และจุดจำหน่ายบัตรชมภาพยนตร์สาขาที่เข้าฉายได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมพิเศษได้ผ่านโซเชียลมีเดีย We Love เอส เอฟ และ Hashtag เอส เอฟ Cinema นะครับ ขอขอบคุณที่มาของข่าว ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ วาย ที ไนน์ ดอท คอม นะครับ
สำหรับวันนี้รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันได้หมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ